ส่วนเย็นเมื่อวานที่ผมได้เจอกับบอสพอลในรายการ The Standard Now นะฮะ
เห็นว่า ทำในเรื่อง
ทาง The Standard
ได้
มีหลายประเด็นเลยครับ
ผมก็เลย
บอสพอลเนี่ยพยายามชี้แจงว่าธุรกิจของเขาเนี่ยไม่ใช่การขายตรง
เหมือนกับแต่งตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขา เพื่อให้เราเข้าใจว่าเออ
ค่ะ
ไม่ใช่ เอ็มแอลเอ็ม
เขาดูแลงานส่วนไหนบ้างส่วนไหนบ้างแล้วก็
ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่
เลยในงานจริงเขา
เป็นการขายของผ่านออนไลน์
ก็ดูแลในส่วนนั้นนะเรียกว่าไงฮะการันตีได้น้อยเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมผมก็เลยคิดว่า
คนที่รับไปเรียกว่าตัวแทน ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยรับสินค้าไป
เอาแฟร์ๆไหมล่ะ
คุณจะไปขายผ่านหน้าร้าน
คือถ้าพี่ขายได้เยอะ
จะขายผ่านออนไลน์ จะไปยิง ad โฆษณาเนี่ยก็เรื่องของคุณ ได้ของไปแล้วตัวแทนจำหน่ายแต่ละคนจะเป็นคนดูแลจัดการแต่ละทีม
ผมเองเนี่ยเห็นว่าเออเขาน่าจะ ทำในเรื่องเหล่านี้ได้
นี่นะฮะ แล้วบอสพอลบอกไม่รู้แล้วนะ
ได้โอเค ผมก็เลย
ว่าตัวแทนที่รับไปแล้วเนี่ย
เหมือนกับ แต่งตั้ง
จะไปจัดการยังไง
ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขา
ผมก็ถามเลยอ้าวคุณพอรู้ไหมเนี่ย
เพื่อให้เราเข้าใจว่าเออเขาดูแลงานส่วนไหนบ้างส่วนไหนบ้างแล้วก็
เวลาที่เขาไป ขายตามรายการทีวีต่าง
เลยในงานจริงเขา ก็ดูแลในส่วนนั้นนะ
ค่ะ
ๆบริษัทรับรู้หรือเปล่าเขาบอกผมว่า
เรียกว่าไงฮะการันตีได้น้อยเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมผมก็เลยคิดว่า
คนเหล่านั้นเป็นคนไปจัดการเองนะฮะ
เอาแฟร์ๆไหมล่ะ คือถ้าพี่ขายได้เยอะ
ควักตังเองนะฮะ
เราก็ได้เยอะ
ค่ะ
ที่เห็นไปโปรโมท
อ่าถ้าพี่ขายได้น้อยเราก็ได้น้อยเพราะนั้น
ตามรายการทอล์กทีวีต่างๆนานาเนี่ย
อยากให้สินค้าตัวนี้มันขายได้เยอะ
คุณพอไม่รู้เรื่องเลย
หลายคนตั้งข้อสังเกตตรงนี้ทันทีเลยว่าถ้าต้องขึ้นศาลกัน
ก็มาช่วยกันโปรโมท เยอะๆประมาณก็ตามที่พี่ออฟ
อืม
แล้วถ้าให้การแบบนี้เนี่ย
เข้าใจ ถ้าเกิดว่าสมมติพี่พี่ออฟ
ครับ
บอสจะหลุดไหม
เข้าใจอย่างนั้นเนี่ย
เพราะเท่ากับว่าอันนี้กลายเป็นคนที่ไปจัดการกันเองเนี่ยกลายเป็นคนผิดนะ
มันมันก็เป็นความเข้าใจของพี่ออฟครับแต่ว่า ถ้าของผมอะผมจะยึดตามสัญญาเป็นหลักผมเองเนี่ยเห็นว่าเออเขาน่าจะ
ก็คือถ้าภาษาตอนนี้ที่ทุกคนเข้าใจก็คือบรรดาแม่ข่าย
ทำในเรื่องเหล่านี้
เออ
บรรดาโค้ชบอสต่างๆ
ได้ ได้โอเค
คุณ
จัดการเอาเอง
คุณไปจัดการงานนอกสั่งโดยที่ไม่ได้ตกลงกันไว้แล้วแถมบอสพอบอกไม่รู้ด้วยสิ
ผมก็เลย เหมือนกับแต่งตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขาเพื่อให้เราเข้าใจว่าเออเขาดูแลงานส่วนไหนบ้างส่วนไหนบ้างแล้วก็
แล้วผมถามต่อถึงขนาดที่ว่า แล้วคุณรู้ไหมที่เขาไปขายฝันไปบอกผู้เสียหายต่างๆนานาว่าจะได้นั่นได้โน่นได้นี่
เลยในงานจริงเขาก็ ก็ดูแลในส่วนนั้นนะเรียกว่าไงฮะการันตีได้น้อยเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมผมก็เลยคิดว่า เอาแฟร์ๆ
ค่ะ
คุณพอบอกไม่รู้เรื่องนะฮะ
ไหมล่ะ คือถ้าพี่ขายได้เยอะ
แล้วไม่ใช่นโยบายของ
อืม
เราก็ได้เยอะ
บริษัท ไม่ใช่สิ่งที่เขาได้บอกหรืออบรมบรรดาบอสหรือแม่ข่ายไป
อ่าถ้าพี่ขายได้น้อยเราก็ได้น้อยเพราะนั้น อยากให้สินค้าตัวนี้มันขายได้เยอะ
ค่ะ
ก็มาช่วยกันโปรโมท
แปลว่าทั้งหมด
เยอะๆ
แม่ข่ายทำเอง
ก็ตามตามที่พี่ออฟ
อืม
บอสที่ลำดับรองลงไปทำเองที่บอกว่าเดี๋ยวจะได้เท่านั้นเดี๋ยวจะได้เท่านี้เดี๋ยวจะมี passive income
เข้าใจ ถ้าเกิดว่าสมมติพี่พี่ออฟเข้าใจอย่างนั้นเนี่ย มันมันก็เป็นความเข้าใจของพี่ออฟครับแต่ว่า ถ้าของผมอะผมจะยึดตามสัญญาเป็นหลักผม
ค่ะ
อยู่เฉยๆเงินจะมาเอง
เองเนี่ยเห็นว่าเออเขาน่าจะ
คุณพอทำหน้าเครียดใส่ผมอะ
ทำในเรื่องเหล่านี้
อืม
แล้วบอกไม่รู้เรื่อง
ได้ ได้โอเคอะไร
ซึ่งหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าบอสพอลเนี่ยอยู่ในแวดวงธุรกิจแบบนี้เนี่ยมาอย่างยาวนานเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นคนเก่งอ่ะพูดง่ายๆ
ผมก็เลย เหมือนกับแต่งตั้ง ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขา เพื่อให้เราเข้าใจว่าเออเขาดูแลงานส่วนไหนบ้าง
ครับ
จะไม่รู้เรื่องพื้นฐานแบบนี้ได้อย่างไรหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นข้อเท็จจริงที่เป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ได้ว่า
ส่วนไหนบ้างแล้วก็ เลยในงานจริงเขาก็ ก็ดูแลในส่วนนั้นนะเรียกว่าไงฮะการันตีได้น้อยเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสม
ครับ
แชร์กันอยู่ว่อนอยู่ในโลกออนไลน์จับเห็นเปิดก็เจอเนี่ย
ผมก็เลยคิดว่า เอาแฟร์ๆไหมล่ะ คือถ้าพี่ขายได้เยอะ
อืม
แปลว่าบอสพอลไม่ได้ดูโซเชียลหรือไม่ได้เห็นไม่มีใครส่งมาให้ดูเลยเหรอเครือข่ายเป็นแสนๆคนเนี่ย
เราก็ได้เยอะ อ่าถ้าพี่ขายได้น้อยเราก็ได้น้อยเพราะนั้น อยากให้สินค้าตัวนี้มันขายได้เยอะ
เขาบอกบางเรื่องเขาเห็น
ก็มาช่วยกันโปรโมท
เออ
แต่ว่าเรื่องส่วนใหญ่ที่ตอนนี้
เยอะๆประมาณก็ตามตามที่พี่ออฟเข้าใจถ้า
ผู้เสียหายออกมาเปิดเนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
นะฮะ
เกิดว่าสมมติพี่พี่ออฟเข้าใจอย่างนั้นเนี่ย
แล้วก็ได้เปิดจำนวน Account ของ
มันมันก็เป็นความเข้าใจของพี่ออฟครับแต่ว่า
The Icon นะฮะก็คือคนที่มาร่วมธุรกิจกับ The iCon ตอนนี้
ถ้าของผมอะผมจะ ยึดตามสัญญาเป็นหลักผมเองเนี่ย
ค่ะ
นี่นะฮะ
เห็นว่าเออเขาน่าจะ
นี่คือภาพที่ผมถ่ายกับมือเลยเมื่อวาน
ทำในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
นะฮะ
ได้ได้โอเค
คุณพอลเนี่ยบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือ สามแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
โอ้โหคนช็อกกับตัวเลขนี้เลยนะ
ก็คือเกือบ สี่แสน คน
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณพอบอกมันคือคนที่ลงทุนในระดับ สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
คือขายปลีก distributor
ค่ะ
มากถึง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน กว่าราย
ค่ะ
supervisor คือระดับขายส่งหัวหน้าทีมเนี่ย สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย อันนี้ต้องเสีย สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
mini dealer อันนี้มาทีหลัง
ค่ะ
ตัวแทนจำหน่าย หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ราย อันนี้จ่าย ห้าหมื่น
ค่ะ
นะมาทีหลัง และ dealer คือรายใหญ่คือลงทุน สองแสนห้าหมื่น มี สามหมื่นหนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย สามแสนหกหมื่นแปดพัน กว่าราย เชื่อไหมฮะคุณผู้ชม คนเขาเอาเลขเนี้ย
ไปคูณ
ไปคูณ ยอดตรงนี้ออกมาเนี่ยหมื่นกว่าล้าน
โอ้โห
หมื่นกว่าล้าน
ทีนี้ในหมื่นกว่าล้านเนี่ยก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นผู้เสียหายจากสามแสนกว่ารายที่ว่านี้
ซึ่งคุณพอก็บอกกับผมว่าคนที่ออกมาตอนนี้
ค่ะ
คนที่มาแจ้งความเนี่ยเอายอดที่ตำรวจเนี่ยไม่ถึงพันคนถูกไหม
ค่ะ ใช่
คุณพอบอกว่ามันคิดเป็นไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าถ้ายอดหลังบ้านนี่ไม่รู้จริงๆนะ เพราะว่า
อ่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้
คือยอดที่ตำรวจคืออย่างเป็นทางการเนี่ยมันหนึ่งพันถูกไหมแต่ยอดหลังบ้านในแต่ละคนอะอย่างคุณต้นอ้อใส่คุณต้นอ้อเองเป็นหนึ่งเมื่อวานคุยกับคุณออฟเนี่ยแต่ละคนเนี่ยตัวเลขอยู่ในมือเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเป็นพัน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 กันอยู่แล้ว
อ่ะใช่ฮะ อืม เป็นพัน ใช่ฮะแต่ฝั่งของคุณพอบอกว่า
ใช่ไหมคะ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ถึงเลยนะฮะแล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ขายของได้เนี่ยคิดเป็น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ถ้ามีนะคะอยากให้คนเหล่านี้ออกมาหน่อยสิคะ
อ่า
คือถ้าสมมติว่าเป็นเราเนี่ยเราเป็น dealer เนี่ยแล้วเราทนเห็นคนที่มาทำลายดิไอคอนที่เราอะสร้างเนื้อสร้างตัวได้อะ
ครับ เออ
ออกมาเจอกันสิคะ
เพราะว่าคุณเสียหายนะ
ถ้าอีกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เสียหายอะคุณออกมาเลยมาเจอกับอีก
ถูกไหม เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ว่างั้นคุณขายยังไงคุณขายได้ล่ะ
เออนะ
ที่ไม่ใช่คุณที่ไม่ใช่ดาราที่คุณไม่ใช่พรีเซนเตอร์อยากเห็นเหมือนกัน
ออกมาแสดงตัวหน่อยใช่ไหมฮะแต่แต่แต่อย่างนี้ฮะคุณพอก็บอกว่าพร้อมจะดูแลเยียวยานะ
ใช่ ค่ะ
ผู้เสียหายที่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะแล้วประกาศกลางรายการเลยนะครับเมื่อวานคุยกับผม
ว่า
หลังจากนี้เพื่อตัดปัญหาทั้งหมดที่คนบอกว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายต้องหาคนมาไม่ใช่ขายของเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่รับตัวแทนจำหน่ายอีกต่อไป
ค่ะ
ไม่รับแล้วนะที่ต้องจ่าย สองพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นสองแสนห้าหมื่น ไม่มีอีกต่อไปคอร์สสอนออนไลน์ที่เห็นตามทีวีโฆษณาใน Facebook TikTok แปดสิบเก้า บาท เก้าสิบแปด บาทจะไม่มีอีกต่อไปลองฟังฮะ
ถ้าเราเหมาะกับ สองพันห้าร้อย เราควรเรียกว่าประมาณการนะครับว่าว่าเหมาะแค่นี้เราทำแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปไปขับเคลื่อนธุรกิจตั้งแต่ก้าวแรกของการตัดสินใจของเราเนี่ยด้วยความโลภเลยเนี่ยสุดท้ายมันจะเป็นปัญหากระทบกันไปหมดเลยกับทุกฝ่ายผมไม่อยากให้พี่มาเจ็บตัวกับธุรกิจ
อย่างเงี้ยบอสก็เหมือนบอสพูด
ก็พวกคุณเอ่อบอสบอสทั้งหลายมาขาย
ครับ
ว่า
ฝันนี่คะ
เขาไม่ได้พูดแบบนั้น
ผู้เสียหายโลภเหรอคะบอสจะพูดอย่างนี้ว่าผู้เสียหายเขาโลภเองที่ไปเปิดสองแสนห้า
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่
เอางี้ดีกว่าผมบอก
ผมกำลังหมายความว่าอย่างนี้ครับผมกำลังหมายความว่าไม่ว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องทำด้วยความเหมาะสมที่จะต้องประมาณครับคือมันจะต้องไม่มากเกินไปแล้วกลับมาเป็นปัญหาทีหลัง
อ่ะแล้วในส่วนที่เขาอ่ะเขาเขาเอาสินค้าไปดองอยู่ที่บ้านขายไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
ทิ้งไปหมดแล้ว
ทิ้งแล้วด้วย
อ่ะ
ใช่
อันนี้ก็ต้องไปมันพิสูจน์ทราบกันยากเพราะว่าไอ้การ
มันหมดอายุ
ใช่เนี่ยแนวทางบอสจะ
เบิกไปขายกับเบิกไปทิ้งเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคุยกัน
ทำยังไง
ต้องคุยครับเพราะ
อ่ะนี่นะฮะส่วนเรื่องสามดาราที่เป็นพรีเซนเตอร์
ถ้าเราเหมาะกับสองพันห้าร้อย
และมีตำแหน่งเป็นบอสนะฮะก็คือบอสกันบอสแซม
เราควร เรียกว่าประมาณการผมเองเนี่ยเห็นว่าเออเขาน่าจะทำในเรื่องเหล่านี้
บอสมินนะฮะ คุณพอยืนยันกับผมว่าทั้งสามคนเนี่ยในสัญญา
ได้ ได้โอเค ผมก็เลย
ค่ะ
เหมือนกับ
เป็นพรีเซนเตอร์ทุกคน
แต่งตั้ง ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขาเพื่อให้เราเข้าใจว่าเออเขาดูแลงานส่วนไหนบ้างส่วนไหนบ้างแล้วก็
นะฮะ สิ่งที่ดาราขึ้นไปพูดบนเวทีเนี่ยเป็นสคริปต์ที่บริษัทจัดทำให้
โดยในงานจริงเขา ก็ดูแลในส่วนนั้นเรียกว่าไงฮะการันตีเล็กน้อยๆเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมผม
ที่ดาราไปพูดว่าตัวเองเป็นผู้บริหารเป็นมากกว่าพรีเซนเตอร์ อันนี้ก็เป็นสคริปต์ที่คุณพอเป็นคนคิด
ค่ะ
ตำแหน่งต่างๆคุณพอก็เป็นคนคิดแต่ประเด็นตรงนี้
ขายได้น้อยเราก็ได้
ถามผมนะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าคุณพอตอบไม่เคลียร์
ค่ะ
ว่าแต่สิ่งที่คนดูทางบ้านประชาชนเข้าใจเนี่ยเขาเข้าใจกันไปหมดแล้วว่า ดาราสามคนบรรดาบอสเนี่ยเป็นมากกว่าพรีเซนเตอร์
ค่ะ
แม้ว่าในสัญญาจะบอกว่าพรีเซนเตอร์ถูกไหมฮะ
ก็คุณพอพยายามจะบอกว่าเหมือนเราต้องไปไหว้วานเนี่ยให้เขาพูดตามอับ bullet ตามข้อความสคริปต์ที่เราบอกไว้ใช่ไหมคะแต่ว่าในหลายๆข้อความที่สื่อออกไปเนี่ยก็คือดาราเหล่านี้เองเนี่ยเขาก็เหมือนเห็นด้วยตัวเองเหมือนทำด้วยตัวเองประจักษ์ด้วยตัวเองว่ามันดีจริงนี่ก็ช็อกนะว่าสรุปเป็นแค่สคริปต์เหรอ
แล้วพอถามว่าตกลงแล้วมันเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าว่าคนเข้าใจว่าเขาเป็นผู้บริหารกันหมดเนี่ยประเด็นนี้คุณพอตอบไม่ชัดทนายเองก็ตอบไม่ชัดนะฮะและทนายความของคุณพอลนะฮะคือทนายวิทูลเก่งงานเมื่อวานนี้เนี่ยถามผู้เสียหายกลับด้วยนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยการที่คุณลงทุนโดยที่คุณเชื่อดาราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับของ หรือขึ้นอยู่กับดารา แล้วทนายบอกเลยนะฮะเปรียบเทียบกับปลัดขิก
ค่ะ
พูดในรายการเลยว่าถ้าดาราสามคนนี้มาขายปลัดขิกเนี่ย คุณจะซื้อไหมอ่ะลองฟังบางช่วงบางตอนฮะ
คือดารา แต่ผมถามกันไปว่าถ้าดาราสามคนนั้นบอกว่าฉันเป็นผู้บริหาร C level แต่ฉันขายปลัดขิกล่ะ
อืม
คุณจะซื้อกันไหม
อืมไม่อ่ะแต่แต่แต่อันเนี้ย บะเดี๋ยว ไม่
ซื้อสิคะถ้าอยู่ในวงการนั้น
เออ
ใช่แต่คราวนี้คุณคุณซื้อสินค้าเพราะว่าเรามีเรามีสินค้าที่เป็นเป็นสินค้าที่มันขายได้ปรากฏว่าคนที่ขายคือดารา
อืม
คุณก็ซื้อ
ถ้าดาราขายปลัดขิกก็ก็จะมีคนซื้อนะคะ
อืม
แล้วพวกพี่จะซื้อกันไหมล่ะถ้าขายปลัดขิกหรือขายของที่มันขายไม่ได้เห็นแล้วขายไม่ได้แน่นอน
อืม ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้
ก็มีส่วนตัดสินใจ
คือ
คือ
ทนายความเนี่ยเหมือนซักคู่กรณีกลางศาลเลยอ่ะ
อ่าใช่ฮะ
ทั้งทั้งที่จริงๆเนี่ยเอาถ้าขึ้นศาลเนี่ยฝั่งคุณคือจำเลย
เออ
ฝั่งนู้นคือโจทก์
นะ
แต่ซักเหมือนอีกฝั่งเนี่ยกลายเป็นว่าซักเหมือนผู้เสียหายเขาเป็นจำเลยเลยอ่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าถามผมนะ
ค่ะ
ผมก็พูดในรายการบอกว่าเอาถ้าเป็นผมอะ ดาราขายอะไรเนี่ยผมเชื่อเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออไม่ว่าของของนั้นจะเป็นอะไรเพราะว่าอย่างผู้เสียหายที่มาหนึ่งท่านเนี่ยคนผมสีทองเนี่ยคุณแอนเนี่ย
ค่ะ
คุณแอนเนี่ยพูดถึงขนาดที่ว่า ลงทุนกับดิไอคอนเพราะเชื่อคุณกันโดยที่ของยังไม่ได้เลย
อืม
ของของดิไอคอนยังมาไม่ถึงบ้านเลยนะฮะแต่เชื่อคุณกัน ก็เลยลงทุนเลยตัดสินใจ สองแสนห้าหมื่น แบบนี้
อ่ะแล้วทีเนี้ยนี่เรามองในมุมของคนที่เขาซื้อแล้วไปขายเนี่ยเขาก็คงมองที่ตัวพรีเซนเตอร์หรือคนที่มาเชิญชวนเป็นหลักใช่ไหม
ครับ
แล้วมันหนักไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าทางคนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์แต่วันนั้นทุกคนเข้าใจว่าเป็นบอสเนี่ย
อืม
ทาง บอสพอลก็ออกมายอมรับเมื่อวานในโหนกระแสว่า
ผมเองเนี่ยเห็นว่าเออเขาน่าจะ
ตกลงเขารับค่าตัวเนี่ย
ทำในเรื่อง
อืม
ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เพียงครั้งเดียว
เหล่านี้ ได้ได้โอเคอะไรเงี้ยผมก็เลย
เอาเฉพาะแค่สามบอสนี้เนี่ยก็คือ
ครับ
เหมือนกับ
ได้รับเงินเนี่ย
แต่งตั้ง
จากส่วนแบ่งจากยอดขายด้วยเหมือนกัน
ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขา ให้เราเข้าใจว่าเออเขาดูแลงานส่วนไหนบ้าง
ใช่ฮะเมื่อวานผมก็ถามเพิ่ม
ค่ะ
คุณพอก็ยืนยันแบบนี้แหละ
ส่วนไหนบ้างแล้วก็ ตัว
ค่ะ
ว่า
จริงๆเขาก็
คุณกันคุณแซมคุณมิน
ก็ดูแลในส่วนนั้นนะเรียกว่าไงฮะการันตีได้ร้อยเนี่ย
ได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายแต่ดาราคนอื่น
ก็จะไม่เหมาะสมผมก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ที่มีสัญญาปีเดียวหรือหมดสัญญาไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่มีส่วนแบ่งจากยอดขาย
เอากาแฟนี่แหละ คิดว่าที่ขายได้เยอะ เราก็ได้เยอะ
ค่ะ
จะได้เฉพาะค่าตัว
ถ้าที่ขายได้น้อยก็ได้น้อยเพราะฉะนั้น
ทีนี้ก็มีคำถามต่อว่าพอบอกได้ส่วนแบ่งเนี่ยทำไมทำไมบอสกัน
อยากให้สินค้าตัวนี้มันขายได้เยอะ ก็มาช่วยกันโปรโมท เยอะๆ
ถึงได้ส่วนแบ่งมากกว่าดาราคนอื่น
ประมาณนี้ก็จากการที่พี่ออฟเข้าใจถ้าเกิดว่า
อ่
อันนี้ยังอ
พี่
า
ยากจะให้บอสพอเคลียร์หน่อยหรือคุณกันจะออกมาเคลียร์ก็ได้
ออฟเข้าใจอย่างนั้นเนี่ย มันมันก็เป็นความเข้าใจของพี่ออฟ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ครับอ่ะแล้วหลังจบรายการที่ The Standard เมื่อวานนี้นะฮะ
ถ้าคน จะยึดตามสัญญาเป็นเป็น
ต้องขออภัยพี่น้องสื่อมวลชนช่องอื่นๆด้วยนะฮะ
ค่ะโอ้โหนี่กองทัพสื่อนะไปรอ
ใช่ฮะแล้วพยายามจะสอบถามประเด็นต่างๆจากบอสพอลนะฮะแต่ปรากฏว่าคุณพอลเนี่ยยกมือไหว้นะฮะไม่ตอบแล้วนะฮะแล้วก็เดินขึ้นรถไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะขณะเดียวกันเนี่ยนะคะวันนี้ทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐเองเนี่ยให้ข้อมูลทำนองว่าบอสของบริษัทนี้มีความเชื่อมโยงใกล้ชิดผู้ใหญ่ระดับสูงในรัฐบาลมีการดูแลกันถึงขั้นเรียกว่าเป็นเทวดาเซ่นไหว้ด้วยการใช้เงินสดแปลงเป็นเงินสกุลดิจิตอลเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้คนกังวลว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีการช่วยเหลือกันหรือไม่อย่างไรวันนี้หนึ่งในคนในรัฐบาลต้องออกมาสร้างความมั่นใจนะคะรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยนะคะออกมาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดนะแล้วที่สำคัญจะให้
ครับ
ดี เอส ไอ อ่ะติดตามตรวจสอบว่าคดีนี้เนี่ยเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษด้วยหรือไม่นะคะซึ่งกรณีคดีดิไอคอนเนี่ยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจะรับเป็นคดีพิเศษไหมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าขณะนี้ตำรวจดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชนแต่
มีการปฏิบัติมา ซึ่งซึ่งอันนี้ก็ โดยโดยส่วนตัวก็
ยังไม่ได้กระทำผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินหรือเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ซึ่งจะมีความแตกต่างกันเพราะแชร์ลูกโซ่คือหวังเอาเงินจากยอดผู้สมัครสมาชิกสินค้ามีบ้างไม่มีบ้างสต็อกลมบ้างนี่แหละ
ติดตามอยู่ กรณีของ ตากใบก็อยากจะเรียนว่า ทางรัฐบาลนะนะ เราก็มีความ เห็นใจ ประชาชนแล้วก็ รัฐบาลก็พยายามอยากจะให้
แต่คดีฉ้อโกงประชาชนอันนี้แน่นอนเป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจถ้าหากเป็นแชร์ลูกโซ่จะมีเกณฑ์
อยู่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะ แต่ก็ต้องให้กำลังใจ
ซึ่งต้องชื่นชมตำรวจที่ทำคดีได้เร็วพร้อมเป็นห่วงเรื่องกระบวนการสอบสวนขณะเดียวกันบอกว่าคดีดิไอคอนสามารถที่จะนำมาเป็นคดีพิเศษได้นะคะแต่ขอให้ตำรวจทำงานก่อนเพราะทราบว่าขณะนี้เนี่ยใช้พนักงานสอบสวนทำคดีนี้กว่าห้าสิบนายซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพพอค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ทำงาน ก็เหลือเวลาอีกสิบวัน ก็อยากจะกลับเรียนนิดนึงครับทำความเข้าใจ ในเรื่อง ในภาคใต้เนี่ย เราจะแบ่งเป็นคดีความมั่นคง และคดีที่ไม่ใช่ความมั่นคง เท่าที่ตรวจสอบขณะนี้ ตั้งแต่ปี เราจับสี่เจ็ดตั้งแต่ปีห้าสี่
แต่ในคดีลักษณะนี้จะเอาทรัพย์สินมาคืนให้ผู้เสียหาย
มาถึงปัจจุบัน
โดย ดี เอสไอได้สั่งการให้ดูเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงิน
เรามีคดีความมั่นคงที่ออกหมายจับไป
ถ้าจำนวนเงินเกินกว่า แปดร้อย
เจ็ดพันเจ็ดร้อย
ล้านบาทจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
เจ็ด เจ็ดพันแปดร้อย
และถ้าหลักฐานเป็นประโยชน์จะส่งให้เป็นคดีพิเศษซึ่งมีการเอาอัยการมาร่วมสอบสวนจะทำให้เข้าถึงข้อมูลได้ขณะนี้ต้องช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินการทางแพ่งก็คือความเสียหายในเรื่องเงินนะคะ
เจ็ด มีการปฏิบัติมา ซึ่งซึ่งอันนี้ก็ โดยโดยส่วนตัวก็ ติดตามอยู่ กรณีของ ตากใบก็อยากจะเรียนว่า
ฟ้องคดีเป็นกลุ่ม หรือคดีคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อติดตามเอาทรัพย์สินมาคืนบรรดาผู้เสียหายและมอบให้ดี
ทางรัฐบาลนะนะ เราก็มีความ เห็นใจ ประชาชนแล้วก็
เอส ไอติดตามทรัพย์สินคืนผู้เสียหายด้วย
รัฐบาลก็พยายามอยากจะให้
เบื้องต้นทราบว่าทรัพย์สินที่อยู่ในถาวรวัตถุซึ่งอาจจะขอคืนเงินได้เมากกว่า
อยู่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะ แต่ก็ต้องให้กำลังใจ
เจ็ดร้อย ล้านบาท แต่รายละเอียดเดี๋ยวให้ตำรวจชี้แจง ส่วนที่ผู้เสียหายกังวลนะว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทดิไอคอนเนี่ยมีทั้งอัยการ มีทั้งตำรวจ พันตำรวจเอกทวีบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในทุกคดีเลยคือความเชื่อมั่นของประชาชน คนทำงานต้องไม่อคติ ทั้งอคติเพราะความชอบ อคติเพราะความผูกพัน ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลนี้พยายามยกระดับไม่อคติกับทุกเรื่อง จะให้พยานหลักฐานเป็นตัวตอบเป็นผู้พูดอ่ะให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนนะคะ
ครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ครับ